โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในรายการ Skykung Gamer TV นะฮะเป็นรายการที่ ที่วันนี้เราจะมาเล่นนะฮะ Survivor นะฮะโอเค เป็น Survivor เอาชีวิตรอดนะฮะใน อะไรว่า ใน แบบ hardcore นะใน เออใน map นี้อ่ะอ่าใน ในโลกนี้นะมา ก่อนอื่นถ้าเราจะเอาชีวิตรอดนะฮะเราต้องตัดไม้นะฮะ โอเคเราก็เจอถ้ำนะฮะเดี๋ยวค่อยลง อาจจะมีเสียงแทรกนะฮะเสียงลมอะไรประมาณนี้นะฮะก็ไม่แปลกต้องแปลกใจกันเลยนะเพราะผมเปิดพัดลมนะ มันร้อนมากเลยนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้นะฮะ ตัดไม้ไปก่อนไม่มีอะไรมากนะตัดไม้เลย เมื่อวานเนี้ยหรือเปล่าว่าเมื่อวานเราก็ลงคลิปนะฮะแมปคินนัปเปอร์ผมก็อัดไว้ตั้งนานแล้วนะแล้วแหละนะแต่ผมก็ไม่ได้ลงนะฮะก็เนื่องจากขี้เกียจลงอ่ะเออ ลืมไปเลยนะฮะแล้วค่อย ค่อยเออ เหี้ยอะไรตกวะ มา ครับ pickaxe นะคุณผู้ชมเนี่ย pickaxe เนี่ยที่ขุดที่ขุดหินเนี่ย นะ pickaxe หรือก็เขาเรียกกันว่า pickaxe นะฮะ เราจะขึ้นยังไงเนี่ยทำทางขึ้นไปก่อน นะ เฮ้ยเหี้ยเจอถ่านวะ เออรอบแรกรอบแรกเราไม่เจอหรอวะลงมาตอนแรกเออ ไอ้เหี้ยมีแค่อันเดียวนี่นะ พอที่เราจะได้ ครับทอสนะ ปึ๊บ ปักโอเค ปักแล้วนะฮะ ปักทางนี้ดิ เออไอ้เหี้ยทางตัน ทางตันนะฮะทางตัน เนี่ยเจออะไรแล้วรูอะไรเนี่ย เราเจอถ่านแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้นะฮะเราขุดหินก่อนฮะ ขุดหินไปก่อนนะครับคุณผู้ชม ในระหว่างเนี่ย เราขุดหินแล้วเราค่อยไปเรา จะ ไปหาสัตว์นะฮะเพื่อจะมาทำอาหารนะฮะแล้วก็ค่อยสร้างบ้าน ทีหลังนะฮะเป็นอะไรที่ ดีจริงๆเลย ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วมั้งฮะในเกมไม่ใช่ ความจริงฮะความจริงก็ประมาณกี่โมงวะเนี่ย สิบโมงนะฮะ ยังไงวะ เออเฮียคลิปนี้อาจจะมีความกระตุกหน่อยนะคุณผู้ชม ก็ต้องขออภัยกันจริงๆ ได้ประมาณมาได้ประมาณสักสามสิบเอ่อ สามสิบบล็อกพอนะฮะได้เยอะๆก็ดีนะผมว่า ไม่มันจะข้ามก่อนฮะรีบทำอ่ะเออ ขึ้นไปข้างบนฮะเพื่อขึ้นไปครับนะฮะ น่า น่าจะเอากล่องครับลงมาด้วยนะ นู่นอยู่ไกลที่เป่งเลย ไม่ต้องลงมาหรอก คราฟของไปคอมนะฮะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่คราฟพิกัดยังวะ ยัง นี่คือสเต็ปของเรานะฮะ เราก็จะฆ่าไอ้เหี้ยหมูเล็ก ฆ่าสัตว์นะฮะ เพื่อ เราลงไปข้างล่างนะฮะเราก็จะลงไปเผาไว้ด้วยนะฮะในระหว่าง ที่เราเผาเนี่ยเราก็จะหา พวกไอรอนพวกอะไรแร่เหล็กต่างๆนะฮะ ตอนนี้เราก็หิวข้าวนะฮะก็เนื่องจากเราวิ่งแหละโอเค ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ออกแล้ว ไม่คำแล้ว มาก็เลเวลใกล้เลเวลหนึ่งแล้วนะฮะ เอ้ยเหี้ยกระตุกตาย ไอ้แจ้ไอ้แจ้ไอ้แจ้ต้องตายไอ้แจ้ไอ้แจ้ จะไปไหนล่ะจ้าแจ้ เจอฐานทางนี้คุณเอาฐานทางนี้ก่อนครับ ฮึบ คุณเอาให้หมดมีเท่าไหร่เอามาให้หมด เมื่อกี้อะไรปาดหน้าวะ น่าจะเป็นแกะนะ ตอนที่ผมเดินมา เดินเข้ามาในเมืองนี้นะคะมี อะไรอะผ่านหน้าเราแวบเดียวนะคะโอ้โหฐานเยอะมากเลยนะคะแต่ยังไม่ มาลงเหมืองนี้นะลงทีละเหมืองครับ ไม่ฮะเราแค่ลงมาสำรวจดูแค่นี้เผื่อมีไอรอนนะฮะ เราก็จะออกเดินทางเพื่อไป สร้างบ้านเลยนะฮะ ขุดเอาให้หมดไอรอนไอไม่ใช่ไม่ใช่ไออะไรวะ เรียกว่าอะไรวะฐานเนี่ยโคหรือเปล่าวะโคนะฮะ พอแล้ว ผมว่านะก่อนผมที่จะอัดเนี่ยผม ผมลงไปนะ ผมว่าผมเห็นไอรอนแวบๆทางนี้เออ ครับดีกว่า ขี้เกียจเดินขึ้นเดินลงละ เออครับไว้แบบตรงนี้แหละใส่นี้ลงไปให้หมดเออ จะมาดู ไอ้เหี้ยตรงนี้ก็มีฐานนี่หว่า ครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ฐานเยอะชิบเป่งเลยอะ ไปเรื่อยๆเออ ไปเรื่อยๆเลยนะ นี่คืออะไร เผื่อจะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะฮะ โอ้ เจอ iron ไอ้เหี้ยเจอ iron เดี๋ยวค่อยมาขุด เออขุดตอนนี้ดีกว่า มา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  จะได้เยอะเท่าไหร่วะ ลุ้นฮะลุ้น งานนี้มีลุ้นนะคุณผู้ชม ไอ้เหี้ย iron อยู่ไหนวะ เจอ iron นะ ตอนนี้ก็เจอเหล็กแล้วนะฮะ โอเค โอ้ my god เยอะพอสมควรเลยนะฮะ โอ้ my god เลยนะฮะ เยอะพอสมควรประมาณแปด แปดหรือเปล่าวะ แปดนะฮะคุณผู้ชม โอเค เจอฐานละ ไม่เอา ไปเอาทางนู้นก็ได้ ฮึบ ไอ้เหี้ยหิวข้าวอย่างแรงเลยตอนนี้ ตายแน่นอนเรา ไม่ตายดิ อย่าเพิ่งตายดิ มาเปิดก็ตายแล้ว ยังไม่คิดสั้นนะฮะ เรายังไม่คิดสั้น รอดแล้วนะตอนนี้ เนื้อสองอันเนี้ยอาจเลือดอาจเต็มได้นะฮะ ไอ้ไม่ใช่ดิ ช่องอาหารอาจจะเต็มได้ โหเหลืออีกสามเองอ่ะ เออ ทำไมไม่ให้เต็มวะ นั่น มันเป็นไรวะ มีไอ อะไรผ่านหน้าตลอดเลยอ่ะ เออ เราจะคลิปละสิบสองนาทีพอนะฮะคุณผู้ชม คลิปละสิบสองนาทีพอนะครับ เพราะว่า มันจะได้อยู่ดูเร็วนะฮะ มันจะได้ลงเร็วไง น่า เป็นไง เออ ไอ้เหี้ย ทำไมไม่โหลดวะ ไอ้เหี้ยอยากได้ iron วะ iron อยู่ไหนเนี่ย iron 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 ไอ้เหี้ยไม่ไม่ขึ้นแสงอีก iron จ๋า เจ้าอยู่ไหนจ๊ะ ไอ้เหี้ยซอมบี้โผล่หัวออกมานะ โอเค ไม่มี iron เลย เฮ้ยแวบแวบเห็นแวบแวบ iron อีกแล้วหนึ่งอันนะผมว่า ว่าแล้วไอ้เหี้ย หนึ่งอันจริงด้วย ปึ๊บปึ๊บ ขุดไปเลยนะฮะ ได้เยอะๆยิ่งดีนะ โอ้โห มาแล้วก็เลเวลสามแล้วแค่นี้ก็พอ มา ขึ้นเหมืองเลยดีกว่า ทางนี้หรือเปล่าเอาทางนี้ เหี้ย ขุดเอาดิ ขุดเอาเลยนะฮะ ผมว่ามีแค่เนี้ย เอามีอีก ทำไมมองไม่เห็นวะ ขุดไปเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม ร้อนเหี้ยๆเลยนะฮะ สาม สี่ ได้ประมาณหกสิบสี่อันก็พอละ เหี้ยขุดทะลุเลย แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย พอแล้วนะฮะ มาแค่นี้ก็รอดแล้วนะฮะ ผมว่าค่ำแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ เออ เออ โอเค มืดแล้วนะฮะ โอเค เอาชีวิตรอดในป่าดงนะฮะ ขึ้นไปสำรวจดูวับดิ มีอะไรนะ มีอะไรแล้วเปิดโหมดไหมเนี่ย โอ้โห เปิดเลย เปิดจน hardcore เอ้ย เฮ้ย เจอเยลลี่ เรามีคนแกะอยู่หนึ่ง ค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่องไป อย่าพึ่งนะ skeleton นะ ใจเย็นๆนะ โอเค แล้วอีกคนเดียวไป let's go ถ้าไม่เช้าไม่จบคลิปวันนี้ ถ้าไม่เช้าไม่จบคลิป ไม่เช้าไม่จบคลิป ไอ้เหี้ยเฝ้าเลยเหรอวะ เฝ้าช่าง ช่าง ช่าง วิ่ง วิ่ง วิ่งได้มาสามอันละ วิ่ง วิ่ง ไอ้เหี้ยวิ่ง โอ้ย ทางลงทางไหนล่ะเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ ปึ๊บปึ๊บลงมาแล้ว ปลอดภัยหายห่วงเลย มา นอนได้ ไอ้ห่านอนได้ละ โอเค ปลอดภัยนะฮะ กว่าจะไปเอาขนแกะมาได้นะฮะ เอ้ย เอ้ย มันลงมาวะ ลงมาเหรอวะ เหี้ยตาคืนและ เราเอาคืนบ้างนะฮะ โอ้ ฉลาดเหรอ ฉลาด ฉลาดดิ นายฉลาดดิ นายฉลาดเหรอ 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 เก็บไปหนึ่งนะฮะ ฮึบ เอ้ย จะ เอ้ย แมงมุม ตัวไอ้เรื่องอย่างงี้ เอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย อันตราย ตบแรงโคตรๆเลยว่ะ ฮึบ เอ้ย อันตราย เหี้ย อันตราย สัตว์อย่ามานะ อย่ามานะ อันตรายนะ อย่ามานะ พวกเหี้ยนี่มันอันตราย ตบโคตรแรงเลยอ่ะ เออ ฮึบ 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 โอ้ ขยายพันธุ์แล้ว ไอ้เหี้ย เอ้ย เออโอ้ย โอ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย โอ้ย โอ้ ไอ้นี่ทำได้วะเขียวๆเนี่ย ทำอะไรได้ ทำเป็นลูกไฟเฮียนี่ได้หรอ Yes Creeper ไอ้ creeper จ๋า ไอ้เหี้ยตุ้ม ไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครอยากดูต่อนะฮะ ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดแชร์และกดไลค์ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะ กดไลค์แค่กด subscribe นะฮะ หนึ่ง subscribe เท่ากับ หนึ่งร้อย subscribe เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของผมนะฮะ และถ้าใครอยากดู part ต่อๆไปเรื่อยๆ ก็คอมเมนต์บอกกันมาเรื่อยๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวแบกเนื้อก่อน มีอะไรอีกไหม บาย ไปเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอลงทำไอ้เหี้ยนี่เลย เพราะผมจะไม่เล่นก่อนเลย ช่างมัน บาย